ประกันสังคมเพิ่มค่าคลอดบุตรเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และค่าฝากครรภ์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom Life ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับใครที่มีประกันสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบเก้านะครับซึ่งตอนนี้นะครับประกันสังคมเนี่ยเขามีการเพิ่มค่าคลอดบุตรนะครับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เพิ่มค่าฝากครรภ์นะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับนายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับเขาเปิดเผยว่าตามประกาศคณะกรรมการการแพทย์ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมเรื่องหลักเกณฑ์และอัตราสำหรับประโยชน์ทดแทนกรณีฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับผู้ประกันตนนะครับโดยปรับเพิ่มค่าฝากครรภ์เนี่ยห้าครั้งนะครับรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยเขาให้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน บาทเนาะดังนี้นะครับก็คืออายุครรภ์เนี่ยไม่เกินสิบสองสัปดาห์นะครับเขาจะจ่ายในอัตราที่จ่ายจริงไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็สองเนี่ย อายุครรภ์มากกว่าสิบสองสัปดาห์แต่ไม่เกินยี่สิบสัปดาห์นะครับเขาจะจ่ายในอัตราที่เท่าจ่ายจริงไม่เกินสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อายุครรภ์มากกว่ายี่สิบสัปดาห์นะครับแต่ไม่เกินยี่สิบแปดสัปดาห์เนี่ยเขาจะจ่ายในอัตราที่จ่ายจริงไม่เกินสามร้อยบาทนะครับแล้วก็สี่ อายุครรภ์มากกว่ายี่สิบแปดสัปดาห์แต่ไม่เกินสามสิบสองสัปดาห์จะจ่ายในอัตราที่จ่ายจริงไม่เกินสองร้อยบาทนะครับแล้วก็สุดท้ายเนาะข้อห้าเนาะอัตรามากกว่าสามสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปจนถึงสี่สิบสัปดาห์เนี่ยจ่ายในอัตราที่จ่ายจริงนะครับไม่เกินสองร้อยบาททั้งนี้นะครับเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ประกันตนนะครับหรือคู่สมรสที่ตั้งครรภ์ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับตั้งแต่ระยะแรกของการตั้งครรภ์ได้รับการตรวจอย่างสม่ำเสมอนะฮะเพื่อให้การคลอดเป็นไปอย่างราบรื่นพร้อมกันนี้นะครับเขายังมีการปรับเพิ่มค่าคลอดบุตรนะครับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะจากเดิมนะครับประกันสังคมมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าเนี่ยเขาจะได้แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาปรับให้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับโดยผู้ประกันตนนะครับไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาลใดก็ได้นะครับสามารถเบิกค่าคลอดบุตรในลักษณะของการเหมาจ่ายนะครับจากสำนักงานประกันสังคมในอัตราใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอีกทั้งนะครับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ยเป็นระยะเวลาเก้าสิบวันนะครับแต่ว่าไม่เกินสองครั้งนะครับ สำหรับผู้ประกันตนชายที่มีภรรยา จดทะเบียนสมรสนะครับหรือหญิงซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยานะครับแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนาะจะได้รับเฉพาะค่าคลอดบุตรนะครับเหมาจ่ายจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้จะไม่ได้ค่าหยุดงานลาคลอดอันนี้ไม่ได้นะครับทางนี้ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่มีประกันสังคมนะครับทางนี้นะครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคมนะครับหนึ่งห้าศูนย์หกให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือว่าจะดูรายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ